สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Three of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Three of Pentacles กงล้อแห่งโชคชะตา ไพ่ The Magician แล้วก็เป็นไพ่ Six of Wands นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อแถวล่างกันนะครับ Three of Wands Temperance แล้วก็ Knight ถือเหรียญ Eight of Wands ไพ่ใบสุดท้าย The Fool อิทธิพลใต้สำรับเป็น Empress โอเคครับไพ่ออกมาดีทุกใบยกเว้นไพ่ใบนี้นะครับก็คือไพ่ Three of Swords นั่นเองโอเคไม่เป็นไรนะครับมันน่าจะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้แน่นอนเพราะว่ามันมีไพ่ วงล้อแห่งโชคลาภมานะครับแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้แบบ อยู่ที่ความผิดหวังเสมอไปมี6ไม้ด้วยคือความสำเร็จเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูกันนะครับตอนนี้มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรตกในภพเรือนอริใช่ไหมครับและถอยหลังด้วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่ค่อยโอเคเลยสำหรับตัวคุณแต่อย่างที่บอกแหละอาจจะเป็นความรู้สึกผิดหวังต่างๆนานาที่เราอาจจะเคยประสบพบเจอกันมาในช่วงของอดีตจนถึงในปัจจุบันแต่อนาคตของคุณกำลังจะดีขึ้นเพราะว่าอะไรครับตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยโคจรกุมลักษ์เป็นตำแหน่งมหาจักรและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ให้กับชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูเกิดกงล้อแห่งโชคลาภเกิดขึ้น ช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จในเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนผ่าน หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของลาภลอยบางคนอาจจะมีในเรื่องของโอกาสดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกันแต่อาจจะต้องมีเงื่อนไขของการที่จะต้องใช้เวลากับการปรับการเปลี่ยนแปลงถึงจะค่อยๆเห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับมันอาจจะไม่ปุ๊บปั๊บแล้วดีเลยมันต้องค่อยเป็นค่อยไปแน่นอนอยู่แล้วดาวประจำตัวตกในภพเรือนอริและถอยหลังแบบเนี้ยยังไง ความรู้สึกหรือ สิ่งที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปมันก็ต้องใช้เวลาแน่นอนนะครับบอกเลยว่าแน่นอนนะเรื่องของการใช้เวลาเพราะดาวประจำตัวถอยหลังมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้เวลากับในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านแน่นอนถึงจะไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าการงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูช่วงแรกอาจจะต้องพยายามค่อยๆดูค่อยๆเพิ่มพูนในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณเองไปทีละขั้นทีละตอนทีละ step นะครับมันจะค่อยๆมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาไปสู่ความสำเร็จได้ดีขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าสามไม้มันเป็นการแบบเหมือนกับมองการไกลการวางแผนในอนาคตให้ดีสอดคล้องสอดรับกับในเรื่องของการทำงานเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเพราะตอนนี้ดาวการงานของชาวธนูเนี่ยโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาแต่กำลังจะโคจรมาทับลักษณ์ในอีกไม่ช้านี้แสดงว่าโอกาสของตัวคุณเองช่วงเนี้ยอาจจะยังคงต้องให้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแล้วจะค่อยๆเห็นผลลัพธ์ในช่วงประมาณกลางๆเดือน ธันวาไปจนถึง ปลายปลายเดือนธันวาถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแบบ9ทวีคูณมีไพ่แบบนี้คือ8ไม้8ไม้เนี่ยหมายถึงการที่เราคิดพิเคราะห์พิจารณาแล้วเนี่ยพอมันถึงจุดที่มันอยู่ตัวปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งทะยานมันจะไปต่อมันจะสำเร็จมันจะแบบไปอย่างว่องไวและรวดเร็วมากขึ้นเลยแต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง การที่ไปเร็วแบบนี้มันจะตกหล่นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับมันจะมีปัญหาให้ต้องปรับต้องแก้ไขบ้างเพราะอะไรเพราะบางทีคิดไวทำไวมันย่อมไม่ละเอียดถี่ถ้วนเพราะช่วงตอนนี้นะครับเราอาจจะต้องพยายามคิดพิเคราะห์พิจารณาอะไรหลายๆอย่างให้มันสมดุลให้มัน balance ให้มากที่สุด The Temperance นะครับ The Temperance เนี่ยคือไพ่ของการสมดุล balance ในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะต้องให้เวลากับมันมากขึ้นปรับสมดุลตัวเองให้อยู่ณจุดกึ่งกลางดีที่สุดอะไรที่มากไปก็ไม่ดีอะไรที่น้อยเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันถ้าเรายืนอยู่ณจุดกึ่งกลางอะนะครับความพอดีเนี่ยมันมักจะมีความสำเร็จหรือมันมักจะไปต่อได้แบบเรื่อยๆสม่ำเสมอไปในทิศทางที่ดีแบบนั้นเป็นต้นนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จแบบนี้นะความสำเร็จก็จะเข้าข้างคุณเพราะมีไพ่ใบนี้คือ Six of Wands Six of Wands เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองกำลังจะมีความสำเร็จแล้วกำลังจะมีชัยชนะกำลังจะได้รับการ โปรโมทนะครับหรือว่าอาจจะมีการ top form ในเรื่องของการทำงานหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการทำงานและได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมีการพัฒนามีการต่อยอดไปถึงณจุดความสำเร็จปลายทางได้อย่างดีเยี่ยมเลยอะไรประมาณนี้นะครับ6ไม้ปรากฏขึ้นมาแปลว่าคุณจะมีผลงานคุณจะมี สิ่งที่ดีเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้และมีไพ่ The Magician มาด้วย Magician หมายถึงการเอาชนะหรือการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมันก็เป็นการตอบรับการตอบโจทย์หรือการตอบในเรื่องของสิ่งที่เรานั้นทำแล้วมันประสบความสำเร็จมากขึ้นเรามีสติกับการพลิกแพลงสถานการณ์หรือเอาชนะในเรื่องของปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เรา รู้สึกที่มันเป็นแบบความผิดหวังหรือปัญหาในอดีตน่ะเราจะสามารถค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไปทีละเปาะทีละเปาะได้แล้วในท้ายที่สุดมันก็จะค่อยๆยั่งยืนแล้วก็สำเร็จได้อย่างที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับดังนั้น The Magician เนี่ยหมายถึงไพ่ของการพัฒนาการเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาได้เช่นกันนะครับดังนั้นโอกาสดีๆอาจจะกำลังรอคุณอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้แค่เราต้องปรับมุมมองปรับ mindset หรือว่าปรับความรู้สึกและเตรียมแผนสำรองเอาไว้หน่อยนิดนึงก็น่าจะทำให้ทุกอย่างดู smooth แล้วก็ไปต่อได้อย่างว่องไวและก็รวดเร็วอย่างที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับทำดีอาจจะมีผลงานนะที่ดีได้เพราะมันมีไพ่6ไม้กับกงล้อแห่งโชคชะตาบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการโปรโมทได้บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเติบโตในสายงานของตัวคุณเองแบบพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จได้แบบ เขาเรียกอะไรล่ะแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้นะครับมีไพ่ The Fool มาด้วยช่วงนี้เราอาจจะมีโอกาสของการเดินทางไกลสำหรับชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะครับโอกาสของการฟื้นฟูสภาวะความรู้สึกหรือบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการไปเที่ยว ต่างจังหวัดต่างประเทศได้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็เยอะได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับนะเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลได้หมดเลยสำหรับชาวธนูถือว่าเป็นจังหวะของการเปิดรับพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆเพราะมันเป็นช่วงปลายปีแล้วเนาะก็อาจถึงแม้จะยังไม่ใช่ช่วงครึ่งหลังแต่อย่างน้อยก็ทั้งเดือนธันวานั่นแหละเนาะคนก็จะค่อยๆแบบเริ่มทยอยใช้วันหยุดของตัวเองให้มันครบกันอะไรประมาณนี้มันก็จะมีลักษณะของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นผ่อนคลายปล่อยวางนะครับอย่าไปยึดติดกับปัญหาอย่าไปยึดติดอยู่กับอดีตหรืออะไรที่มันเคยผิดหวังมาในอดีตนะครับให้เราปรับสมดุลตัวเองให้ได้แล้วก็ปรับ mindset ของเราให้ได้แล้วไปต่อกับความรู้สึกให้เราพยายามเปิดรับแล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆและช่วงนี้อาจจะมีโอกาสของการได้ออกสังคมบ่อยมากขึ้นนะครับได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลรอบข้างได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถือว่ามีความโดดเด่นในลักษณะของ สังคมอะไรประมาณนี้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับถือว่าเป็นโอกาสและจังหวะที่โอเคในระดับที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับชาวธนูลัคนาธนูจุดมุ่งหมายเป้าหมายถ้าไปถึงนะจุดความสำเร็จได้มันจะพุ่งทะยานไปเลยทีนี้นะครับประมาณนี้การค้าการลงทุนก็ค่อนข้างมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นแต่การลงทุนต้องระมัดระวังเล็กน้อยมีไพ่สามดาบบางครั้งการลงทุนอย่าคาดหวังจนเกินไป ค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็ดูหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาของเราให้ดีนิดหนึ่งในการคิดในการตัดสินใจเพราะบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดแผนไปให้เราต้องปรับให้มันต้องเข้ากับ ความสมดุลของตัวเราเองกับเขาให้มากที่สุดแล้วเราจะไปต่อในเรื่องของrelationship ของหุ้นส่วน partner ต่างๆได้เช่นกันทีนี้เราไปดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินขึ้นไพ่อัศวินถือเหรียญเพียง1ใบแต่มันจะมีกงล้อแห่งโชคลาภมาด้วย การเงินของคุณค่อนข้างมีเสถียรภาพกับการค้าการลงทุนก็ได้กำไรดีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสมีโชคลาภมีลาภลอยบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้อสังหาริมทรัพย์นะครับเช่นบางคนอาจจะได้บ้านรถคอนโดที่ดินต่างๆอะไรแบบนี้หรือจะขายก็ได้นะครับบางคนอาจจะขายบ้านขายรถขายที่ดินขายคอนโดได้ประสบความสำเร็จได้เงินเป็นเงินก้อนแบบนี้แล้วก็บางคนอาจจะมีโอกาสของการ ถูกลาภลอยก็อาจจะเป็นไปได้แต่วงเล็บนะครับว่าช่องนี้ไม่ได้มา ชักจูงในการลงทุนนะครับแค่บอกจังหวะของโอกาสของคุณเท่านั้นว่าโอกาสของคุณมันมีหรือไม่มีอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าโชคลาภไพ่โชคลาภมันขึ้นมาแปลว่าเราจะมีโอกาสได้สิ่งดีๆฟลุกๆเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ควรใช้สติในการลงทุนนะครับว่ามันมีได้มีเสียไม่ได้แปลว่าคุณจะได้อย่างเดียวเนาะอันนี้เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับรายได้ต่างๆการเงินยังหมุนเวียนได้สภาพคล่องโอเคเลยรายได้ยังเข้ามาแบบสม่ำเสมอค่อนข้างดีนะครับยังถือว่าโอเคมากๆอยู่สำหรับการเงินนะครับถือว่าเป็นโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวมากกว่านี้ก็อย่าลืมแอดไลน์นะครับได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ